ฉันร่วงจากสะพานลอย แกผลักฉันใช่ไหม
ตกลงมาเองมาโทษฉันทำไม
ตามรังควานแบบนั้นก็เหมือนแกผลักนั่นแหละ แกคือฆาตกรแจมิน
ไอ้ประสาทนี่
ชีวิตขึ้นอยู่กับเรา คำถามทดสอบความสามารถทางวิชาการ
เฮ้ยอะไรวะ
วิชาคณิตศาสตร์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หยุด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 
โอ้ย เฮ้ย
ถ้าฝนกระดาษคำตอบไม่ได้ก็ผิดอยู่ดีนะครับ หนึ่งในสามก็ไม่ถึง
เออ
ตอบหนึ่งหรือสอง
เออเออ สอง
ผิดตอบสี่ โอ้ย
คุณครู ปวดหัวงั้นเหรอครับเออเวลาปวดหัวซองหนึ่งไม่พอต้องกินสองซองนะครับเวลาปวดหัวต้องสองซอง <laughs> จะอุ้ย มุกไม่หาพาครูเครียด เฮ้ย
ถึงเตรียมสอบได้ไม่นานแต่ดูคะแนนสอบส่วนหนึ่งแล้วผมรู้ว่าคุณคิมดึกพันธ์พยายามเต็มที่แล้วแต่ทักษะคณิตคุณเทียบเท่าเด็กมสามเลยเรียกว่าหัวข้ามช้าได้ไหม
เออคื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 อว่าแต่เออทำไมผมถึงไม่เก่งเลขเลยครับ
ผมถึงได้บอกว่าพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญไง
ลูกพี่เราจับกวางซูได้แล้ว
เอาละลองดูตรงนี้นะ
วันนี้พอแค่นี้นะครับ
แบบนี้ไงถึงไม่เก่ง ถ้ายุ่งถึงขั้นไม่มีเวลาเรียนก็เลิกเลิกไปเถอะ คุณดึกพันธ์การเรียนต้องสู้กับเวลา อดได้ส่วนลดค่าโดยสารเลยให้ตายสิ
ไปส่งคุณครูหน่อย
ครับ
เอาละเดี๋ยวผมจะไปส่งนะครับ
เออ ไม่เป็นไรครับผมนั่งรถเมล์สะดวกกว่าเออผมจะเปลี่ยนสาย
ไม่ได้ครับสมัยก่อนลูกพี่บอกไว้ว่าคุณครูเหมือนท้องฟ้าเป็นคนที่ควรเคารพครับผมจะขับรถไปส่งอย่างปลอดภัยอย่างนุ่มนวลเหมือนปุยเมฆเลย
เออไม่ต้องหรอกครับ คุณคิมดึกพัน
ลูกพี่คิมดึกพัน
คุณคิมดึกพัน
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
คุณกวางซู ผมเสียเวลา หาคุณตั้งกี่วันรู้ไหม เป็นเพราะคุณผมเลยลงทะเบียนเรียนออนไลน์เกอร์
ปล่อยฉันไปไม่ได้เหรอ ถือว่าจับฉันไม่ได้ แล้วปล่อยฉันไปเถอะนะ
ให้ตายสิ
ทางนี้ครับ
เฮ้ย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 
อยู่เฉยๆ
วางลง
นี่แกหันมีดใส่ประธานเพื่อหวังกำจัด แล้วยังทำซ้ำอีก แถมทำใส่ครูฉัน
นี่ ถ้าอยากช่วยชีวิตครูแก ก็ถอยออกไปซะไป
ให้ตายสิ ไม่ใช่กุ้ยสักหน่อย ปล่อยคนธรรมดาไป ดงซู
ครับลูกพี่ ไอ้เวรนี่
โอ้โห
คอ มีช่องโหว่ที่คอ
เย้ ของแท้ เจ๋งมากเลยครับ
เก็บซากซะ
เอาครับเฮ้ยเจ็บ
ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิน ตอนที่หนึ่ง
นี่คุณครูล่ะ
อ๋อเขาคงแค่ตกใจจนช็อกไปเท่านั้นเองแหละครับอีกเดี๋ยวผลตรวจก็ออกแล้วครับให้ผมไปส่งไหมครับ
รอฟังผลตรวจก่อน
ว้าวเสื้อแบบนั้นกำลังมาสินะ
ยังกับคิมบับ
โอ้ พอเข้ามหาลัยลูกพี่ก็ต้องเข้าเรียนกับเด็กนี่ครับต้องกินข้าวด้วยกันด้วย
ไม่ใช่ผมอยู่มหาลัยแล้วเหรอเพราะผมก็แต่งตัวแบบนั้น
เข้าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีเวลาท่องศัพท์เลย
ลูกพี่ครับถ้าไม่ว่าอะไร ผมก็พอรู้ศัพท์อยู่บ้าง ยังไงผมท่องให้ฟังดีไหมล่ะครับ
อืม อืม เอาสิ นี่
ครับ
โอ้โห
อิกนอ
อิกนออิกนอ
ซิเวอร์
ชิเวอร์
ซิเวอร์ อาริกาโต
<laughs> นี่ลูกพี่อาริกาโตะนั่นมาภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ภาษาอังกฤษก็มีอาริกาโตะนะเว้ย ฟิลอ๋อผมรู้จักแปลว่าความรู้สึกอะ
อ๋อ
อ๋อ
ฟิล
บุช บุช บุชเหรอ นั่นมันชื่อประธานาธิบดีนี่
เขาเปลี่ยนใหม่แล้วครับ คนนั้นนานมาแล้วนะ
อ๋องั้นเหรอ
ตอนนี้ใครล่ะ
นี่ยงซู
ครับลูกพี่
ความหมายมาชันจอคือถ้าหากพยายามถึงเป้าหมายจะยากเย็นก็ทำสำเร็จได้ เพราะงั้นเรามาพยายามให้เต็มที่นะ
ครับลูกพี่แบบ มาชนจอมาชนจอกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหลูกพี่นี่เรียนมาเยอะแค่ไหนครับเนี่ยภาษาอังกฤษก็เก่งแล้วยังเชี่ยวชาญสำนวนเสียอักษรอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพอได้แล้วพอเลยไอ้บ้านี่